Morning ค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับคลิปที่สวิตเซอร์แลนด์ของเราอีกแล้ว นี่เป็นคลิปที่ 3 แล้ว ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ลูเซิร์นจ้าอยู่วาร์ปมาอีกทีก็คืออยู่บนเรือเลยเนาะเราออกมาจากเบอร์แล้ว แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ลูเซิร์นซึ่งตอนนี้กำลังจะนั่งเรือชมวิวในลูเซิร์นเขาบอกว่ามันสวยมาก แล้วก็จากนั้นก็จะลงที่วิสนอร์เพื่อที่จะไปขึ้นลิกิคุมกันนะจ๊ะ ก็จะขึ้นเขากันอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็รอเรือออกอยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปชมวิวกันจ้ากับคลิปที่ 3 ของสวิตเซอร์แลนด์ของเรา โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่นั่งเรือแล้วก็ขึ้นรถไฟสีแดงอันนี้นี่ คันนี้ไม่ได้ถ่ายให้เห็นเพราะว่า มันย้อนแสงก็คือ แล้วก็ขึ้นมาที่ลิกิคุมแล้วจ้า อันนี้คือหนึ่งในยอดเขาของอุ้ยเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ มันคือหนึ่งในยอดเขาของ ลูเซิร์นนะจ๊ะ ซึ่งขึ้นมาแล้วแบบโอ้โห ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ 1,748 เมตร จาก ทะเลหรือเปล่า นั่นแหละ แล้วคือ สวยมาก มากแบบมากมากตะการตามาก ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะเดินเล่นแล้วก็ อุ้ยหน้ามืด หลังจากนี้น่าจะเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินแล้วเดี๋ยวก็ จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเหมือนเดิม ไม่รู้จะเบื่อกันหรือยังกับ ความธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะว่ามันสวยจริงแล้วก็ เชื่อว่ามองในกล้องกับมองตาเปล่าตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย ของจริงสวยกว่าเยอะมากๆ สวยมากจริงๆ ก็เลยแบบเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเยอะๆ ก็หวังว่าจะ enjoy กับคลิป ลูเซิร์นแล้วก็ซูริกของเราเหมือนกัน โอเค หลังจากที่ไปเบรกกันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานไม้ชาเปลที่เขาบอกว่าถ้ามาลูเซิร์นอ่ะ มันต้องเป็นจุด checkpoint แล้วก็เลยมาเช็คกันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตอนนี้คิดว่าจะเดินเข้าข้ามสะพานไป สวยมากทุกคนเมืองลูเซิร์นสวยจริง เช็คอินแล้วจ้าอีกที่หนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ชาเปลลูเซิร์นเย่ เดินเล่นยาวๆเลยทุกคนเพราะว่าอากาศดีมากแล้วก็มืดช้า ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเข้าวันที่8ใช่ปะก็เนี่ยมืด4 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มตลอดเลย แล้วก็ชิลเลยสนุกสนาน กลางวันยาวนานมาก มันก็เลยเหมือนทริปนี้มันนานแหละเพราะว่ากลางวันมันยาวนาน แต่ถ้ามาหน้าหนาวมันจะได้อีก feel หนึ่งเดี๋ยวเราต้องลองมาหน้าหนาวดูบ้างอุ้ยเดี๋ยวต้องลองมายุโรปหน้าหนาวดู
ใครบอกอะ
เดี๋ยวต้องลองมายุโรปหน้าหนาวดูบ้าง
ปินจบแล้วไงลูกปินจบแล้วปินก็ทำงานแล้วปินจะไปไหนปินก็ นะ
ก็ของขวัญเรียนจบไง
แล้วปินจะได้ภาคภูมิใจอาจารย์จบก็มานี่แล้วไง <laughs> บึกให้เลย
Morning จ้าทุกคนตอนนี้เราอยู่บน ยอดเขาทิลิส เย้ ตอนนี้อยู่บนยอดเขาทิลิสเป็นที่เรียบร้อยกับ Day 9 in Switzerland นะจ๊ะ Morning จ้าทุกคน เย้ คือ หิมะ ใช่ แต่ก็คือแต่งตัวแบบนี้เลยเพราะว่า มัน15 องศาก็คือไม่ได้หนาวเลย วิวสวยมาก สูงมาก สวยมากแล้วก็
อ่ะหนึ่งสองสาม
สูงมากนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวให้ดู
เฮ้ยน่ารัก
สวยจริง ผู้ประสบภัยกันแล้วนะจ๊ะ คือ เดินขึ้นหิมะ ชันอยู่ ขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกอีตอนลงเนี่ยแหละ โห ทุกคนดูดิเขาเล่น paragliding กันจากตรงเนี้ย โคตรสูง โหดจัด ฮัลโหลทุกคนขึ้นนะขึ้นได้แล้วนะจ๊ะเหลือลงอ่ะ มามืดโอ้ยเนี่ยลงยังไงให้ตัวเองไม่ลื่น ตายแล้ว มาอาจจะช่วยเรากันด้วย เราต้องไปช่วยประคองแม่กับพ่อด้วย <laughs> ตายละประสบภัยอีกแล้วทุกคน ค่อยๆนะจ๊ะ ฮัลโหลเปิดกล้องออกมากับการว่าเราอยู่คนเดียวเรียบร้อยแล้วจ้ะเพราะว่าที่เหลือเขาไม่อยากมาเดินกัน เรามาเดิน ในนี้คนเดียวเพื่อไป กาเซียสแล้วก็ Cliff Walk นะจ๊ะ มาทั้งทีมันก็ต้องไปให้สุด แล้วคือทุกคนเขาไม่เอากับเรา เราก็เลยเดินคนเดียว ถึงแล้วหรือเปล่า น่าจะเป็น Cliff Walk ที่เดินแบบ สองเขา ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้าม Cliff Walk มาทุกคน มันสั่นมากเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายรูปมา Oh my god ไม่แต่มาถึงนี้ต้องไปป่าวะ อุ้ย ว้าว สวยมาก เดี๋ยวก่อน เก่งมากเลย ทุกคนเราเก่งมาก ไม่เป็นไร ไปต่อ เชื่อมั่น เชื่อมั่น จะถึงกับทุกคนครึ่งทางแล้ว คนคะหลังจากที่ลีลาอยู่นาน <laughs> ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ12 ฟัง จดก่อน น่ากลัว Oh my god <laughs> Oh my god <laughs>
Sure, you're right.
I will be alright. Woo, woo. อ๋ออุ้ย ทุกคน <laughs> ดูวิว Oh my god, I can't believe Oh my god. <laughs> I can't believe I'm doing this again. Oh my goodness. โอ้ดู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 ห้อยตีน ทุกคน ทุกคนดูห้อย โอ้ห้อย วันนี้ห้อยจริง ห้อยแล้วห้อยอยู่ห้อยต่อดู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  อุ้ยตื่นเต้นอุ้ยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ว้าว เฮ้ยสวย เฮ้ย happy ตอนแรกคิดว่าฉากที่มันไหลเมื่อกี้ที่มันฟุบลงไปอ่ะ มันจะน่ากลัวเว้ย ไม่เลย มันสวยมาก อึ๊บ เฮ้ย เสียงหัวเราะทุเรศมาก Oh my goodness. Oh my god. I think I'm going to be insane. But oh my goodness, fucking good. ทุกคนดูวิว เป็นบ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรซ้อมไว้เดี๋ยวเล่น paragliding รอบหน้าที่มาสวิต <laughs> ตื่นเต้น เฮ้ยสวยสวยมากเลย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว จริงเมื่อกี้ไอที่เทียบกันอะไอ Ice Fire กับ Cliff Walk อะ Cliff Walk แม่งน่ากลัว Ice Fire แม่งแบบ Cliff Walk แม่งสั่นแต่ Ice Fire นิ่งมาก เออ Ice Fire ไม่น่ากลัว จริงๆคนเดี๋ยวเราจะเอานั่ง ห่วงยาง อันนี้ ไถลงไปตรงนู้นไม่ได้ไถลงผานะ มันเหมือนมีเครื่องเล่นให้นิดนึงอะ เดี๋ยวไปนั่งเล่นน่าจะเล่นทั้งสองสามรอบ เก็บภาพพอได้แล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว ที่บ้านรออยู่เดี๋ยวเขาน่าจะหิวเพราะว่าเดินผ่านกาเซียสน่าจะเดินนานเพราะนี่ ค่อนข้างกลัว หน้ามืดมากเลยเห็นไหมเออนี่ไง เราจะไปเล่นกันแล้วนะจ๊ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่แบกขึ้นมาเหนื่อยมาก คือสาเหตุที่หนึ่งคือที่ไม่อยากให้ที่บ้านรอด้วยแล้วก็แบกขึ้นมาเหนื่อยนะฉันต้องแบกขึ้นมาเอง แต่น่าจะสนุก สาธุ เย้ เราจะลงไปแล้วนะจ๊ะ เชี่ยชันอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยเร็วอยู่ ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยก็ไม่คิดว่า จะเร็วขนาดนี้ อุ้ยแต่สนุก ว่า อยู่สองสามรอบ เนี่ย เดินมาเสร็จถ้าจะขึ้นอ่ะ ต้องขึ้นไถขึ้นไปเอง ไถขึ้นไปอ่ะ ก็เลย ก็จะไม่เล่นเยอะให้คนอื่นเล่นบ้าง แล้วก็ จะรีบขึ้นกลับอันนี้บ่ายครึ่งอะ Are you okay? What? โอ้ยโอ้ยตูดตูด โอ้ <laughs> เดี๋ยวกัน โอเค You want it? Oh yes, okay. โอ้ยตัวแฉะ พอละ สองรอบ ขึ้นกระเช้า กลับไป หาที่บ้านดีกว่า เขาน่าจะ หิวกันแล้ว บ่ายครึ่ง น่าจะถึง2 โมงพอดี ไป เดี๋ยวนั่งกระเช้ากลับกันแล้วจ้ะ สนุกมาก ต้องมา เย่ ฮัลโหลจ้าทุกคน Day 10ในสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ซูริกจ้า หมุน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  ตอนนี้เราอยู่กันที่ซูริกเรียบร้อยเพราะว่า เราใกล้จะต้องเตรียมตัวกลับไทยกันแล้วนะจ๊ะ จะได้กลับไปกินอาหารไทยแล้ว ก็เพราะว่าวันเนี้ยเราจะอยู่ซูริก3 วัน 2 คืน แล้ววันที่3อ่ะ เราจะกลับไทย flight บ่ายโมงฉะนั้น ที่เหลือเราก็จะแบบเที่ยวในเมืองเที่ยวซูริกแหละ แล้วก็บรรยากาศในเมืองก็สวยเหมือนเดิม แล้วก็ ร้อนมากๆด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นหน้า ดิฉันตอนนี้ก็คือสู้แดดมาก แต่ว่าขนาดแบบเขาบอกว่าเมืองซูริกเป็นเมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกใช่ปะ ไม่รู้ correct me นะ แต่มันสวยจริงแล้วก็ สวยอะแล้วก็เจริญ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะเที่ยวอะไรยังไงยังไง ดูกันได้นะจ๊ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราแวะมาจากซูริกมาอยู่ที่ได้ยินเสียงไหม น้ำตก มันออกเสียงว่าลามฟอร์ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมแต่ว่าน่าจะอย่างนี้แหละคือมันสวยมากทุกคนแต่ว่าแบบเราอะน่าจะไม่ได้ลงไปนั่งเรือมันมีนั่งเรือไปชมน้ำตกใกล้ๆด้วยแต่ว่า เราอะ น่าจะไม่ได้ลงไปเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด ยังไม่ได้เช็คอินโรงแรมซึ่งเขาว่าจะเปิด reception ถึงแค่6 โมงแล้วตอนเนี้ย3 โมงแล้วแล้วรอบรถไฟมันมีแค่รอบละชั่วโมงนึงซึ่ง จริงๆมันมีมากกว่านั้นแต่ว่ามันเป็นหลายต่อแล้วก็ไม่อยากนั่งหลายต่อเออชั่วโมงนึงก็ชั่วโมงนึงแล้วก็ มาเดินทางกลับจากเนี่ยไปซูริกประมาณชั่วโมงนึงถ้าเรากลับจากเนี่ยช้ากว่ารอบ4 โมง 1 นาทีอะเราจะกลับไม่ทัน check in reception อะไรอย่างนี้ เลยไม่ได้แบบไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเอ้ยไม่ sorry ไม่ได้ขึ้นเลยนี่ นั่งเรือไปชมน้ำตกใกล้ๆนะจ๊ะแต่ว่าแค่นี้ก็สวยมากแล้ว สวยมากจริงๆ มาไปดูบรรยากาศอีกรอบกันจ้า Morning ค่ะทุกคน Day 11 ในสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีซูริกจ้า ก็คือเดี๋ยวตอนเนี้ย นี่ให้ดูก่อนก่อนที่จะพูดต่อ เห็นไหมสถานีมันสวยเนาะใหญ่มาก อลังการกับทุกที่ที่เคยไปมา แล้วก็คือวันเนี้ยเราจะไปเมืองสไตน์แอมไลน์เป็นเมือง ใกล้เคียงจากซูริกเป็น one day trip ได้ เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบว่า สวยมากเหมือนเมืองตุ๊กตา น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสุดๆแล้วก็แบบว่าเออ ถ้ามาสวิตเซอร์แลนด์แล้วเราก็ต้องไปฉะนั้น วันสุดท้ายของสวิตเซอร์แลนด์แล้วเราก็จะไปเมืองสไตน์แอมไลน์กันจ้ะ เดินทางจากนี้ประมาณ1 ชั่วโมง 15ถึง1 ชั่วโมง 20 โอเค เดินทาง แล้วก็นี่ตุ๊กตานี่เขาบอกมันเป็น เห็นปะ โอเค มันเป็นเหมือนแบบเป็น signature เป็นสัญลักษณ์ของ สถานีซูริกเลย แต่มันก็สวยจริงแหละแบบ น่ารักดี ไปเดี๋ยวไปเมืองสตาร์แอมไลน์กัน เย้ แล้วถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะจ๊ะ ฝนตกหนักมาก จะได้นั่งรถไฟเที่ยวกันไหมนะ ช่วยด้วยแต่อีก40 นาทีเรายังมีหวังอยู่ โอเค ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง Stein am Rhein แล้วนะจ๊ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ในเขตเมืองที่เขาไปเที่ยวกัน ก็คือเป็นอย่างนี้ก็คือจะเป็นเมืองปกติก่อนตอนนี้เราต้องเดินไปเขตที่เขาจะไปเที่ยวกัน ซึ่ง ฝนตกจ้าแม่ แต่ว่าคือตอนนี้นั่งอะฝนตกหนักมากอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นในตอนที่มันเป็นช่วงเพลงใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย ฝนอะยังปล่อยๆอยู่แต่เราก็เลยยังเดินไป แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าระหว่างเราเดินไป <laughs> ระหว่างเราเที่ยว ฝนมันตกเราจะทำยังไงดีนะ แต่ว่า โอเคไม่เป็นไรไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็มาถึงนี่แหละ แล้ววันนี้ไม่มีอะไรทำนอกจากมาเมืองนี้ด้วย แล้วก็แบบกลับซูริกไปซื้อของฝากเตรียมจากกระเป๋ากลับไทยพรุ่งนี้เนาะ ก็เลยไหนๆก็มาแล้วก็ไปให้สุด มาอาจจะช่วยให้เราด้วย อุ้ยตื่นเต้น เพราะว่าอยากมาเมืองนี้ที่สุดเลยตั้งแต่แบบ มาสวิสอะลองจากอินเทอร์ลาเคนแล้วก็สมัยอันนี้เป็นเมืองที่อยากมามาก เดี๋ยวกลับนะจ๊ะ เพราะว่า ฝนตกแรงมาก เที่ยวต่อไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวกลับเลย น่าจะกลับไป นั่ง ทำอะไรสักอย่างที่ซูริก ที่จริง Stein am Rhein มันมีเยอะกว่านี้และสวยกว่านี้ แต่เราไม่ได้ดูฉะนั้น ใครที่มาสวิสมาแวะได้จ้ะ Stein am Rhein เขาบอกสวยมาก นี่ก็อยากรู้เหมือนว่าสวยยังไงแต่ว่า ไม่ได้ดูนะจ๊ะ อย่ามาเข้ามันหยุดเขาแล้วกัน เงียบมาก ไปเราเดิน กลับสถานีหลบฝนละ เย่ขอให้ไม่เปียกมาล็อกมาแลกไปมากกว่านี้ <laughs> จะถึงแล้วค่ะ แต่ฝนก็คือแรงขึ้น ต้องรีบแต่ว่า เหนื่อย ดูสภาพดิ มาล็อกมาแลก ลูกหมาตกน้ำมาก คือก็ยังมีอารมณ์เดินถ่ายนะเธอ ไม่วิ่งอะแม่ ฮัลโหล อีกครั้งคือ หลังจากที่เมื่อเช้า <laughs> เราจะไป Stein am Rhein ใช่ปะแล้วฝนตก เราก็เลยกลับมาซูริกแล้วก็ นั่งพักนึงแล้วก็เนี่ย มาขึ้นจุดชมวิวของเขา <sighs> ก็คือ กลับมาปุ๊บแดดจ้าเลยจ้า แดดแบบ แดดตะโกนอะ ชมวิวกัน Morning จ้าอันนี้ day 12แล้วตอนนี้อยู่ที่สนามบิน กำลังจะเตรียมตัวกลับไทยแต่ว่า เช็คอินเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือ กล้อง สั่นเล็กน้อยเพราะว่าใช้โทรศัพท์เนื่องจากกล้อง เมมเต็ม <laughs> ไม่ได้เอาออกก็เลยใช้โทรศัพท์นะจ๊ะ
ถ่ายน้อยไปหน่อยใช่ไหมไม่เต็ม
ถ่ายเยอะถ่ายน้อยไปหน่อย ขนาดเดินดูในดิวตี้ฟรีแล้วก็ ไปนั่งลาวส์แล้วนะจ๊ะ เย้ดีใจมันจะได้กลับไทยแล้ว
ดีคิดถึงส้มตำ
นี่คนนู่นคนหน้าเนี่ย คนที่เขียนมาวรภพนู่น
อะไรนะขี้เมา
ขี้เมาอยากกินขี้เมาตั้งแต่2 วันแรกที่มาถึงอ่ะ
ตอนที่พี่ขี้เมา
โอเคไปเดินเล่นในดิวตี้ฟรีแล้วจ้า เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยวุ่นวายกับการเข้าตม.มากแต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่ในเกตแล้วนะจ๊ะ กำลังจะบินกลับไทยของจริงแหละคลิปนี้ ก็คงจบแค่นี้แหละ ไม่รู้จะได้ไปเราไหมเพราะว่า ขึ้นเครื่อง50ตอนนี้เที่ยงครึ่งอะเพิ่งได้มา เพราะว่าตม.นานมากมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวทำคลิปแล้วเอาไปแยก เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้แค่นี้แหละ บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย